เรามาเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจกันดีกว่าว่าพรรคฝ่ายค้านนำโดยพรรคประชาชน
ประชาชน
ยื่นอภิปรายแล้วก็มีชื่อของคุณแพทองธารชินวัตรเพียงคนเดียวท่านทูตมองว่ารูปแบบแบบนี้มันยังไง
นะ ประเด็นที่หนึ่งคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
โดยจะมีการลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนน
ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์สากล
ครับ
นะก็ว่ากันไป ใช่ไหมฮะก็ทำได้ทุกคนก็อยากจะ อยากจะดูทีวี
อืม
นะแล้วก็หรือฟังวิทยุโทรทัศน์อยู่ก็ว่ากันไปก็เป็นหน้าที่ของทางฝ่ายค้านโดยพรรค ประชาชนเป็นแกนนำ
ครับ
ว่าจะโจมตี
อืม
ฝ่ายรัฐบาลนำโดยคุณแพทองธาร ชินวัตรอย่างไร
อืม
ก็ดำเนินการไปมันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมประชาธิปไตย
ครับ ไม่แต่มันคนเดียวไง
ก็มันก็เป็นสิทธิของเขาเนี่ยฮะว่าจะทำการวิพากษ์วิจารณ์อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทั้งคณะหรือจะเป็นรายบุคคลแต่ทางฝ่ายค้านเขาก็ตัดสินใจว่าก็เอาที่ตัวนายกรัฐมนตรีคนเดียวก็ถูกกติกา
อืม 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 ก็แต่รัฐมนตรีหลายคนก็มีปัญหาพอสมควรนะไม่ต้องไป
อันนี้
วิพากษ์วิจารณ์กันเลยเหรอครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของฝ่ายค้านเนี่ยฮะ
อืม
เราจะไปก็เขาตัดสินใจจะเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องไปเดือดร้อนเพราะว่าในการที่อภิปรายไปที่ตัวนายกเนี่ยมันก็ไม่ได้ห้ามที่เขาจะไม่ไปสะกิด
อืม อืม
ใช่ไหมฮะรัฐมนตรีบางคน
อืม
ที่อาจจะทำงานไม่เข้าเป้าไม่ได้ความก็ได้
อืม
ใช่ไหมแต่ทั้งหมดเขาอาจจะเหมาว่านี่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าตัวนายกรัฐมนตรีเลือกรัฐมนตรีที่ไม่ได้เลือกมาทำไม
อืม
มันก็ไปโจมตีนายก
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าแวะไปเล่นงานตัวรัฐมนตรีด้วยอันนี้มันก็เป็นเรื่องของยุทธวิธีเป็นสไตล์ก็แล้วกันของการ
อืม อืม
อภิปรายในรัฐสภา
นายก Gen Y กับอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งแรกเนี่ย ท่านทูตมองว่าเอาอยู่ไหม
ผมไม่อยากจะแบ่งออกมาเป็นอะไรเรื่องกลุ่มอายุอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าในหลายๆประเทศก็เคยมีประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีที่อายุ30กว่า
อ่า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  อืม ครับเห็นในโซเชียลเขาเล่นเรื่อง Gen Y Gen X กันอยู่
ใช่ไหมฮะ อะไรต่างๆผมว่าอย่าไป
เออ
ยุ่งกับไอ้เรื่องพันอย่างนี้เลยการนิยามหรือว่าการจัดประเภทก็แล้วกันก็เมื่อได้รับ
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
เลือกตั้งเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า
ก็หมายความว่า
ก็เป็นนายกแหละ
ก็ต้องเป็นนายกก็เท่านั้นเอง
อ่ะ แต่เขาจะไหวไหมกับอภิปรายครั้งแรกเนี่ย
คือมันไม่ใช่เรื่องของไหวไม่ไหวสำหรับผมเองผมคิดว่าคุณแพทองธารชินวัตร
อืม
ไม่มีขีดความสามารถในการเป็นนักการเมืองหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรี
อืม
และนี้ผมก็พูดมาตลอดเวลาแล้วนะเขาไม่คู่ควร
อืม
ต่อราชอาณาจักรไทยที่มีการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม
ก็แค่นั้นนะฮะ
ไม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังต้องเป็นผู้นำอยู่ดีแล้วก็จะต้อง
ก็ช่วย
ตอบคำถามของฝ่ายค้านในหลายๆเรื่อง
ก็มันก็อยู่ที่ตัวเขาเนี่ยฮะก็ตอบไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้แล้วคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นยังไงเล่า
อ่า
ฮะแล้วเดี๋ยวคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ นะฮะคุณอายมาก
ให้คนอื่นมาตอบแทนได้ไหมรัฐมนตรีตอบแทนฉันหน่อยรัฐมนตรีตอบแทนฉันหน่อย
ไม่ได้ไม่ใช่กติกามันไม่บอกว่าให้มาตอบแทนเขา
สมมติพูดถึงเรื่องคมนาคมพูดถึงเรื่อง
ไม่เป็นไรก็เป็นนายกก็ต้องคุมทั้งเรื่องได้ทั้งหมดต้องรู้เรื่องทั้งหมดนะฮะ
โอ้โห
ว่าช่วยไม่ได้เพราะว่าประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีที่อื่น
อืม
เขาก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะครับไอ้อันนี้คุณจะไปสงสารเขาทำไมล่ะคุณจะไปเห็นอกเห็นใจยังไงล่ะ
อืม ไม่คือบางครั้งบางทีประชาชนก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรถ้านายกตอบไม่ได้
ไม่ใช่ก็ช่วยไม่ได้นายกตอบไม่ได้นายกก็ต้องลาออกจากตำแหน่งก็เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ในสภาเมื่อได้ฟังว่านายก
อ่า
ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องลงมติคว่ำนายกสิครับ
ถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งรัฐมนตรีมาตอบแทนได้ไหมอ่ะฉันให้คนนี้ตอบแทนฉันหน่อยเพราะมันเรื่องของเขาเขาดูแลอยู่
ไม่ได้ฮะไม่ควรแล้วมันก็ไม่เหมาะสมก็คุณเป็นนายกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณคุณเป็นหัวหน้ารัฐบาลคุณก็ต้องตอบให้ได้ทั้งหมดอย่าโยนกระโถนไปที่นู่นที่นี่
โอ้ อ่า
มันแสดงว่าไร้ฝีมือ
โอ้
แล้วก็ขาดความกล้าหาญช่วยไม่ได้ครับไม่มีใครขอไปกราบเท้าคุณแพทองธารให้มาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
แล้วถึงขั้นนี้ก็ต้องรับผิดชอบ
ท่านทูตโอ้โหมัน10-20กระทรวง
ช่วยไม่ได้ผมเป็นได้ผมเป็นได้
แล้ว
ผมเป็นได้ผมทำได้
ต่างประเทศก็ต้องมาชุดหนึ่งแล้ว
ไม่ ผมทำไม่เป็นไรครับถ้าผมเป็นนายกไม่เป็น
พัฒนาสังคมแรงงานการศึกษาคลัง
ไม่ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรแล้วผมมั่นใจว่ามีสสที่เป็นสุภาพสตรี
พาณิชย์ เกษตร ครับ
ที่นั่งอยู่ในรัฐสภาณวันนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ไม่โยนกลองไปที่นู่นที่นี่แล้วผมก็คิดว่าหลายคนมีขีดความสามารถเหนือคุณแพทองธารและเมื่อคุณแพทองธาร
อืม อืม
ไม่สามารถจะกระทำได้ก็ลาออกไปครับอย่างสง่างาม
คือย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันเป็นความรู้คือท่านทูตเคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจถูกไหมฮะ
ครับ
การเตรียมตัวอะไรยังไงมันเป็นยังไงสำหรับตัวคนที่เป็นฝ่ายบริหาร
มันก็มีสองอย่างผสมกัน
อืม
นะฮะผสมผสานหนึ่งคือองค์ความรู้กับประสบการณ์ที่ได้เคยมีมา
ครับ
นะครับนั่นอยู่ที่ตัว
อืม
กับอันที่สองคือข้อมูล
อืม
ข้อแนะนำ
อืม
การบรรยายสรุปโดยข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
อืม
ก็เอาสองอย่างมาผสมกันคุณก็ต้องเตรียมตัวให้มากที่สุดให้ดีที่สุด
ครับ อืม
แล้วมันก็ต้องอยู่บน ข้อเท็จจริง
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญและที่เกี่ยวกับโซต่างประเทศหลายๆอย่างมันก็เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศหรือว่า
อืม
พันธกรณีของประเทศไทย
อืม
ที่มีอยู่ต่อองค์การสหประชาชาติองค์กร
อืม
WTO ทางด้านการค้าหรือแม้กระทั่งกับประชาคมอาเซียน
อืม
ก็ต้องมีความรู้
โอ้
แล้วก็ต้องต่อไปนะฮะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับและบางอย่างอาจจะตอบไม่ได้ทันทีทันควันก็ขออนุญาตประธานสภาขอ อีกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมเพื่อจะขอให้เจ้าหน้าที่ไปค้นหาข้อเท็จจริงเพื่อจะได้มีคำตอบ
อืม โอ้อย่างนั้นก็คือความรู้เฉพาะตัวหนึ่งแหละอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณต้องสื่อสารกับตัวของทีมงานของคุณอย่างเต็มที่มากอ่ะ
มันถ้าเปิดอย่างนั้นแล้ว คุณอาสาเข้ามาเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมฮะ
ก็ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งคนเดียวกับต้องตอบคำถามแทนหลายๆกระทรวงนี่
ก็ช่วยไม่ได้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีนี่เขาไม่มีก็ไปที่ผมไปเป็นนายกรัฐมนตรีแทนได้แล้วผมก็แน่ใจ
ไหวอ่ะท่านทูต
ได้สิครับได้ต้องได้ แล้วผมก็แน่ใจว่าที่เป็นสสนั่งอยู่ในสภา
อืม
500 คนเนี่ยแล้วหลายคนเป็นสตรีไปถามเขาเขาบอกเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนได้
อืม
ก็มีคนเก่งๆตั้งหลายคน
จำเป็นไหมต้องตอบให้มันดูแบบโอ้โหว้าว
ไม่ใช่ฮะมันเป็นจะจำเป็น
ถ้าเราคุมเสียงได้แล้ว
ไม่ใช่มันนั่นไม่ใช่ประเด็น นะฮะเพราะนั่นคุณไปใช้เสียงข้างมากเป็นเผด็จการรัฐสภา
อืม อืม
แต่ว่าการที่จะใช้เสียงข้างมากมันมิได้ไปลบล้างความรู้สึกนึกคิดและมุมมองของประชาชนว่านายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงๆ ไอ้การที่จะได้คะแนนสนับสนุนเพราะมีเสียงข้างมากมันไม่ได้ไปอะไรครับ
อืมความเชื่อ
ความเชื่อถือมันกลับกลายเป็นตัวตลกมากกว่าเพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้กันในมุ้งแล้วว่าจะได้รับการ สนับสนุนด้วยเสียงข้างมาก
อืม
ใช่ไหมฮะ รู้กันแล้วเนี่ยไม่ต้องรอถึงวันนั้นหรอก
คือยังไงก็ผ่านแต่ว่าผ่านแบบไหน
อะไรก็ผ่าน แต่ว่าผ่านไปเพราะเสียงข้างมากหรือผ่านไปเพราะว่าสติปัญญา
อืม
และมีความสามารถอาจจะผ่านด้วยเสียงลงคะแนนแต่ไม่ผ่านในสายตาของประชาชนพลเมืองที่ดูทีวี
อืม อืม อืม
อยู่ในมือถือฟังวิทยุ
อืม อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ทุกคนก็ดูได้แล้วก็อย่าลืมว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
มีการออกการหยั่งเสียงโพลออกมา
ครับ
ใช่ไหมฮะหลายสำนักนะอันหนึ่งก็รัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีก็
ตก อืม
สอบตกทั้งห้อง
ครับ
นั่นคือประชาชนเพราะไม่ได้มาถามผม
ในข้อ
ที่เป็นคอการเมืองแต่ว่าไปถามประชาชนทุกอะไรระดับชั้นหมู่เหล่าตั้ง
อืม ครับ
2,000 กว่าคนนะฮะไอ้นั่นของแท้มากกว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผม
อืม ในข้อกล่าวหามีเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของถูกครอบงำโดยคุณทักษิณคุณพ่อ
ก็ไม่ต้องไปกล่าวหาทุกคนก็รู้อยู่ว่าคุณทักษิณครอบงำเพราะเมื่อกี้ผมพูดอยู่แต่ต้น
ก็เขาเป็นพ่อลูกกันเนาะ
ไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่ไอ้นั่นมันก็เรื่องหนึ่ง
มันอยู่บ้านเดียวกันนะเนาะ
ไม่จำเป็นแต่บางข้อที่ว่าคุณทักษิณเป็นเจ้าของพรรค เพื่อไทย คุณทักษิณก็เอาคุณแพทองธารมานั่งแปะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
มันก็รู้อยู่ในมุ้งแล้วว่าคุณแพทองธารก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อ
ครับเราใช้คำว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยได้เหรอท่านทูตเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะ
ผม ก็ฟ้องผมไปสิฮะ
นี่ผมไปด้วยด้วยนะถ้าต้องฟ้องนะ
ไม่ฟ้องไม่คุณไม่เกี่ยวคุณไม่ต้องรับผมรับผิดชอบก็มันก็รู้กันอยู่ในฐานะคอการเมืองกันเท่านั้นนะครับก็จะฟ้องก็ฟ้องผม
<laughs> อ่า อืมอืม คืออันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราสามารถพิสูจน์ได้ไหมใช่ไหม
ไม่รู้ไอ้นี้ผมไม่รู้ผมว่าผมไม่รู้กระบวนการศาลแต่ผมเป็น คอการเมืองอยู่ในการเมืองมาพอสมควร
อืม ครับ
นะฮะแล้วถ้าจะมาถามผม 5,000 ครั้ง 10,000 ครั้ง
อืม
ผมก็จะตอบว่าคุณทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย
อืม
ส่วนคุณทักษิณจะบอกว่าไม่ใช่
อ่า
ก็เป็นเรื่องของคุณทักษิณแล้วจะมาฟ้องร้องผมก็เชิญฟ้องครับไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรเป็นสิทธิเสรีภาพ
ครอบงำก็เข้าใจว่าอย่างนั้นเช่นเดียวกัน
ก็ครอบงำก็เห็นอยู่นะครับทุกคนจะไปถามเพราะว่าคนที่อ่านข่าวทุกคน
อืม
จะปฏิเสธได้ไหมเพียงจะพูดหรือไม่พูดออกมาเท่านั้นก็คุณทักษิณสั่งแล้วคุณทักษิณมาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็เรื่องเกี่ยวกับการบ้านการเมืองทั้งนั้น
อืมอืม
แล้วมันก็จะมีขบวนอะไรฮะลูกสมุน
อืม
ออกมาเป็นคอรัส ใช่ไหมฮะแห่รับเรื่อง
อืมอืมอืม
ไปปฏิบัติการ
อืม
คุณทักษิณพูดเรื่องแลนบริดจ์ทุกคนก็วิ่งแลนบริดจ์ทุกคนบอกว่า
ครับ
Entertainment Center ทุกคนก็ต้องบอกไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหาภาคใต้โดยการที่ไปเอาบรูไนมาเลเซียอินโดนีเซียเข้ามาช่วยเหลือทุกคนก็บอกว่าพูดเหมือนกันหมดเลย
อืม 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 ก็ลงไปใต้กัน
คุณทักษิ ณร้องกอไก่มันก็จะมีกระบวนการร้องกอไก่กอไก่กอไก่กันไปทั้งนั้น
ไม่แต่นายกของเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาปรึกษาคุณพ่อ
ไอ้คำว่าปรึกษาคุณ
ในฐานะอดีตนายกในฐานะคุณพ่ออะไรก็ตามเกี่ยวกับประเด็นต่าง
ไม่ใช่ฮะ คำ ว่าปรึกษา คุณพ่อน่ารักดี
ๆอืม
นะฮะแต่ถ้าว่ามองกันในแง่ของคอการเมืองอะไรก็บอกว่า คุณหนูแพทองธารก็รับคำสั่งจากคุณพ่อผมก็พูดได้อีกทางหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับไม่ใช่ปรึกษา
อืม
เพราะว่าทุกคนก็รู้คุณแพทองธารไม่มีความสามารถจะเอาคำถามอะไรไปถามคุณพ่อ ทุกคนก็รู้ว่าฟังคุณพ่อคุณพ่อบอกว่านี่กอไก่ไอ้นี่ขอไข่ไอ้นี่
อืม
A ไอ้นี่ NB คุณหนูแพทองธารนายกรัฐมนตรีก็ไปดำเนินการเท่าที่จะดำเนินการได้ตามสติปัญญาที่มีอยู่
อืม เห็นว่าในบ้านพิษณุโลกเนี่ยการที่ที่ปรึกษาไปคุยเนี่ยก็มีคุณพ่อไปนั่งคุยด้วยอย่างนี้ท่านทูตมองว่า
ก็แล้วอย่างนั้นก็ไม่จะบอกว่างั้นแล้วไม่ครอบงำเหรอครับ มีที่บ้านพิษณุโลกมีคุณทักษิณมามีคุณแพทองธารมีที่ปรึกษา
อืมอืม
5-6 คนเข้ามา แล้วยังไงอะฮะ
ก็แค่ที่ปรึกษาได้ไหมท่านทูต
คำว่า
ที่ปรึกษากับครอบงำมันต่างกันยังไงผม
คือผมคิดว่าคุณเราอย่ามาเล่นแง่เรื่องภาษาดีกว่านะฮะอย่าใช้คำอะไรพวกนี้ผมไม่เก่งภาษาไทย
เออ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  เออ เออ
ถ้าว่าคุณทักษิณไปนั่งที่พิษณุโลกมีคุณแพทองธารแล้วก็มีที่ปรึกษา
เออ
5-6 คน
เออเออ
แล้วก็มีเด็กจดบันทึกการประชุม
ครับ
สำหรับผมก็คือคุณทักษิณสั่งราชการ
อืม
เท่านั้นเองใครจะไปพูดอย่างอื่น
อืม อืม
ผมก็ไม่เชื่อและผมก็ไม่ฟัง
อืม
และใครจะไปเชื่อก็ช่วยไม่ได้
อืม
เพราะผมคิดว่าพวกเราก็มีสติปัญญา เราไม่ได้เป็นคนที่ กินหญ้า
อืม
แพรกไม่ใช่นะฮะทุกคนก็รู้อะไรเป็นอะไร
อืม
ในสังคมการเมืองไทยก็เท่านั้นเอง
ผมขอถามท่านทูตเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหน่อยก็คือเป็น
ที่ผ่านมาก็การเมือง
อันนี้ลงลึกที่ว่าอยากให้ท่านทูตลองวิเคราะห์นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฝ่ายค้านนี่บิ๊กป้อมลงมา
เท่านั้น
อภิปรายเองด้วยนะเห็นว่าไม่แน่ใจว่าก็จะไหวกันหรือเปล่านะแต่ก็โอเคประเด็นที่ฝ่ายค้านควรจะหยิบ ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปอภิปรายนายกเนี่ยท่านทูตว่าในสัดส่วนของกระทรวงไหนมีปัญหา
มันคือมันเป็นไอ้พูดเป็นรายๆนั่นไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้รู้เลยว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยทำอะไร
อืม อืม
สิ่งที่เราเห็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมรัฐมนตรีกลาโหมหลายคนรวมทั้งตัวนายกคือ
อืม
ไปแจกถุงยังชีพ
อืม
ไปดูพื้นที่ไปชุมครม.สัญจร
อืม อืม
แต่สาระเนื้อหา
อืม
ไม่มี
อืม
สำหรับกระทรวงกลาโหมนะวันนี้ยังไม่มีคำตอบเรื่องเรือดำน้ำ3 ลำ
อืม
ใช่ไหม
ตกลงจะเอายังไง
นะสมมติว่ากระทรวงอุตสาหกรรมก็ยังไม่เคยได้ฟังเลยว่า
อืม
ตอนนี้ญี่ปุ่นเขาชะลอการ ผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำมันกับแก๊ส
ครับ
เราจะไปไหนต่อ
อืม
ก็ยังไม่เคยได้ฟังรัฐมนตรีอุตสาหกรรมพูด
อืม
แล้วเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมเรายังไง
อืม
และเราจะแก้ประเด็นปัญหาที่ว่าตอนนี้โรงงานที่ย้ายออกมาจีนไปที่เวียดนาม
อืม
อินโดนีเซียและอินเดีย
อืม อืม
แล้วทำไมถึงไม่มาประเทศไทยแล้วท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมว่ายังไง
ครับ อืม
ไม่มีคำตอบ ใช่ไหมครับยังไม่เคยได้ยินท่านแล้วก็ไล่เป็นกระทรวงกระทรวงไปได้
อืม
นะครับตอนนี้บอกว่าข้าวจะขายไม่ออกเพราะอินเดียเขาเริ่มที่จะกลับมาส่งออกข้าวอ้าวแล้วท่านรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วเราจะหาตลาดที่ไหนบ้างอย่างไรมันก็ไม่ชัด
อ่า อืม อืม
ใช่ไหมมันก็ไล่ไปเป็นกระทรวงกระทรวงเนี่ย
เศรษฐกิจ นะมีคุย 2-3 วันนี่มีคุยกันมาเรื่องตลาดหุ้นจุดอ่อนเลยไหมเศรษฐกิจ
มันก็ทั้งเสร็จไม่เพราะมัน ผมว่าผมก็อยู่ในรัฐบาลผมก็เป็นข้าราชการประจำมาก่อนผมก็เหมารวมมันทั้งคณะรัฐบาลเนี่ยตัวรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยไม่รู้งานไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
ผมก็พูดได้แค่นี้นะฮะ
อืม
แล้วผมพร้อมที่จะโต้วาทีด้วยกับรัฐมนตรีแต่ละคนว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้
อืมแรงงานนี่ก็มีปัญหาประกันสังคมอีก
อันนั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดใช่ไหมฮะแต่ว่าโดยองค์รวมมันก็ใช้ไม่ได้
อ่า ครับ
แล้วถ้าผมบอกว่าใช้ไม่ได้ทั้งคณะรัฐมนตรีตัวนายกรัฐมนตรีก็ต้องรู้ว่ารัฐมนตรีของตัวเองนั้นใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบประเด็นปัญหาให้ได้ ของงานของทุกรัฐมนตรีมันก็มีแค่นี้เอง
คือถ้าประเด็นอย่างทูตบอกมาว่าใช้ไม่ได้เนี่ย ใช้ไม่ได้กับแต่ไม่มีคอร์รัปชันอย่างเงี้ยโอเคไหมผ่านไหม
ไม่มันสองอย่างคุณอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่า คุณเอาอะไรมาโยงกับการทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้เพราะเมื่อคุณเข้ามารับใช้ประเทศแล้วคุณได้สาบานตน
อืม อ่าอ่าอ่า
นะครับ คุณอย่ามาอ้างเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ต้องไม่มี 100%
ก็คือถ้าไม่มีแต่ว่าห่วย ได้ไหม
ไม่ได้ฮะคุณเข้ามาเนี่ยคุณเข้ามาเพื่อจะนำพาประเทศให้ก้าวหน้า
อ่า
แล้วมันมีตัวเทียบอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราจะเทียบ
ครับ อืม
ว่ารัฐบาลเกาหลีใต้เขาทำอะไรรัฐบาลไต้หวันทำอะไรรัฐบาลสิงคโปร์รัฐบาลอินโดนีเซียรัฐบาลฟิลิปปินส์รัฐบาลมาเลเซียเขาทำอะไรมันมีตัวเทียบ
อืม ครับ
สามารถจะเทียบได้เพราะข้อมูลเป็นข้อมูลเปิด
อืม
นะฮะมอบให้กระทรวงต่างประเทศไปเทียบก็ได้ว่าแต่ละ รัฐบาลเขามีเป้าหมายแล้วเขามีวิธีการดำเนินการอย่างไร
อืม
ใช่ไหมครับไอ้อันนี้นะฮะผมยกตัวอย่างเรื่องที่อยู่อาศัย
อ่า
นะครับทางถ้าเป็นสิงคโปร์เขาก็บอกแล้วเขามีสถิติแล้วว่าคนหนุ่มสาวที่ต้องการบ้านมีเท่าไหร่
ครับ
คนชราที่ต้องการจะมีบ้านเท่าไหร่หรือต้องการมีบ้านที่ดีขึ้นเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกแล้วเขาจะสร้างเป็นเวลากี่ปีเพื่อให้มันสามารถจะรองรับได้แต่วิธีการของเราก็คือว่า
อืม อืม อืม
มีรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับงานการเคหะก็มาบอกว่า ประชาชนต้องมาลงทะเบียนก่อน
ครับ
มันเป็นวิธีที่มันเชื่องช้า
อืม
ใช่ไหมทั้งที่เรามีการเคหะแห่งชาติ
อืม
และเรามีธนาคารอาคารสงเคราะห์
อืม
มันก็น่าจะให้สองหน่วยองค์กรนี้เป็นแกนนำ
อืม
ในการที่จะรวบรวมสถิติ
อืม
ว่ามันมีคนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยของตนเอง
อืม
กี่ล้านคน
ครับ
หรือว่ากี่ครอบครัว แล้วรัฐบาลมีแผนที่จะสร้างอย่างไร
อืม
เพียงแต่มาบอกว่าแค่ไปใช้ที่ของการรถไฟอย่างเดียว
ไม่ได้
ไม่เป็นการเพียงพอและมันถูกหรือไม่ที่จะไปที่ของการรถไฟ
อืมอืม
นะอันนี้มันก็มีอีกหลายๆอย่าง
คือผลงานเนี่ยมันมีมาตรวัดถูกไหมมีตัวเปรียบอยู่แล้ว
คือแล้วมันวิ ถูกต้อง นะฮะแล้วมันก็มีวิธีอีกอันคือสร้างบ้านให้เสร็จแล้วให้ประชาชนย้ายเข้าไปแทนที่จะกลับมาถามประชาชนว่าต้องการหรือไม่ต้องการแล้วถึงจะไปสร้าง
อืม อืม อ่า อืม
นี่มันก็เป็นวิธีทำงานที่ผมไม่เห็นด้วยแล้วมันเห็นว่าตลกสิ้นดีนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง
ครับก็ อืมอืมก็หลายเรื่องพอสมควรนะฮะปัญหาของรัฐบาลชุดนี้ซึ่งอย่างที่
ไม่มันมีปัญหาที่ผมจะต้องขอถือโอกาสคือว่าณวันนี้นะฮะ เศรษฐกิจในช่วง10ปีที่ผ่านมาของเราเนี่ยถดถอยคืออัตราการเจริญเติบโตที่เรียกว่า GDP
อืมอืม
มันอยู่ต่ำกว่า 3%
ครับ
นะ ประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนอีก9ประเทศเนี่ยเขามีการเติบโตของ
อืม
GDP สูงกว่าเราทุกประเทศ
อืม
ทุกประเทศ นะแล้วก็ที่มันน่ากลัวคือเวียดนามถึง
ครับ
7% เราอยู่ที่ 2.5 ถึง
อืมอืมอืม
3% เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมา เรามีประเด็นปัญหาอะไร
อืม
ไม่เห็นรัฐบาลพูด
อืมอืม
นะอันที่สอง นะฮะเราก็มีเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
ครับ
นะฮะเช่นคนประชากรประมาณ
อืม
1% มีทรัพย์สินมรดกรวมกันแล้วประมาณ 80%
ครับ
นะฮะประชากรไม่กี่เปอร์เซ็นต์ มีที่ดินถือโฉนดส่วนใหญ่รวมกันเป็นล้านๆฉบับ
อืม
ขณะที่เกษตรกรของเราชาวนาชาวไร่ของเรา
อืม
ไม่มีที่ทำกิน
อืม
ต้องเช่า
ขายที่เช่านา
แล้วต้องเขาที่แม้กระทั่งยังไปโกงเอาที่ข
<chuckles> เออ
องนะฮะป่าสงวน
ป่าสงวน
นะฮะแล้วก็รวมทั้งที่ของอะไรฮะ สำนักงานปฏิรูปที่ดิน
ครับสปก
อะไรทั้งนั้นเป็นเรื่องของการโกงกินทุจริตกันทั้งมันซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงมาก
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วมันเป็นบอกเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมก็ยังไม่มี
อืมอืม
คำตอบประเทศไทยมีระบบ การแพทย์ สามระบบ
ครับ
สำหรับข้าราชการ
อืม
สำหรับฝ่ายประชาชนทั่วไป
ประชาชน อืม
40 ล้านคนแล้วก็พวกที่ทำงานกับบริษัทห้างร้าน
ครับ
แต่ว่าเราเป็นประเทศที่แบ่งแยกไม่ได้
อืม
แต่ทำไมเรามีระบบ การสาธารณสุขถึง3ระบบนี่เป็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติเป็นความเหลื่อมล้ำแล้วรัฐบาลชุดนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาตั้งหลายทีแล้ว
อืม ครับ อืม
ทำอะไรไม่ได้
อืม
นี่ให้เห็นนะเรื่องสำคัญการส่งออกของเราก็ถดถอยลงมาตลอด
ครับ
ทำไมจะมาอ้างนู่นอ้างนี่
อืม
อ้างเรื่องอเมริกาทะเลาะกับจีนอะไรพวกนี้มันก็เอาเรื่องข้างนอกมาอ้างแต่ไม่ได้ถามบอกแล้วเรามีความบกพร่องอะไรเราถึงขายของไม่ได้มาก
อืมอืม ครับ อืม
เพราะว่าสินค้าของเราไม่เป็นที่ต้องการ
อืม
หรืออย่างไรหรือว่าสินค้าของเราไม่ได้คุณภาพแล้วที่มันสำคัญก็คือไอ้ทั้งหมดเนี่ยทำไมเราปล่อยให้จีน
อืม อืม
มาทุ่มตลาด สินค้าในประเทศไทย
ครับ
ไม่ใช่แค่สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์
อืม
แม้กระทั่งดอกไม้ตัด
อื้อฮือ
ที่ปากคลองตลาดนี้
อา
ก็เป็นของจีนซะเยอะ
โอ้เขาเข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วฮะเชิญแฟนท่านทั้งหลายเชิญแฟนไปซื้อ
โอ้โฮ อืม
เราจะไปเห็นว่ามีของจีนมาได้ยังไงฮะเป็นพันๆกิโลมั้นทำไมจีนเขาถึงทำได้แล้วทำไมเราปล่อยปละอีกอันหนึ่งคือพ่อค้าเถื่อนๆของจีน
ของจีน โอ้โฮ โอๆ เออ ครับ
สามารถที่จะเข้ามาครอบครอง
อืม
ธุรกิจ ทุเรียนได้เขาจดทะเบียนหรือเปล่า
อืม ครับ
เขาเสียภาษีการค้าหรือเปล่าเขาเอารถอะไรเข้ามาแล้วขนถ่ายออกไปได้ยังไง
ครับ อืม อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ต่างๆของหน่วยราชการต่างๆปล่อยปละละเลยกันไปเยอะแยะไปทั้งหมดเนี่ยทำยังไง
อืม อืม
และทำไมคนจีนถึงทำธุรกิจอะไรก็ง่ายเหลือเกิน
ครับ
ทำไมไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้แล้วเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้ปกป้องอธิปไตย
อืม อืม
และผลประโยชน์แล้วท่านนายกรัฐมนตรีไปไหนครับ ไปทำงานผิวเผินไปเปิดงานไปประชุมนู่นประชุมนี่แต่ไม่มีอะไรที่มันจับต้องได้และไม่ได้ไปแก้ปัญหาพื้นฐานของประเทศไทยได้ว่าเศรษฐกิจ
อืม
ถดถอยแข่งขันขีดความสามารถในการแข่งขันลดน้อยลงส่งออกไม่ได้การลงทุนก็น้อยลงไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้แล้วก็ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยมากมายนะอีกประเด็นหนึ่งที่มันแย่ก็คือว่าชาวกรุง
อืม ครับ อืม
และปริมณฑล ได้รับการอุดหนุนจุนเจือในเรื่อง ค่า เดินทาง
อืม
รถอะไรฮะไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ขณะที่ประชาชนพลเมืองไทยอีก60ล้านคน
อืม
บางแห่งยังไม่มีถนนลาดยาง
ครับ
แล้วทำไมรัฐบาลไทยถึงตัดสินใจที่จะช่วยคน
ในเมือง
ที่เมืองกรุง
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นบาปอันมหันต์ครับ
อืม
แล้วอันนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณแพทองธารไม่รู้เรื่องไม่ได้ถ้าว่าไม่รู้เรื่องไม่ควรจะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม
แล้วก็คุณทักษิณก็ดี คุณเนวินก็ดีแทนที่จะเอาไปในปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
มาพูดคุยกันเพื่อจะกระชับมือกันในการนำพาและแก้ปัญหาของประเทศ
เออ
ก็กลับมาที่จะมาดูซิว่าที่ทะเลาะกันมาจะลดการทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งนั้น
อืม
นะอันนี้เป็นเรื่องของความน่าเศร้าและน่าอดสูท
อืม
ี่เรามีผู้นำกันอย่างนี้